ใส่แบบ ใส่มะกอกน้ำหั่นนะ อือหือแซ่บ มามื้อนี้ทุกคนสิตำบักหุ่งให้ทุกคนได้กินเนาะ มาเบิ่งกันเลยจ้ะ สิตำบักหุ่งสู่ทุกคนกินเนาะ มาบัดนี้เราก็สิมาตำเอ่อมะหุ่งเลยเนาะทุกคนเราก็สิใส่พริกลงไปจ้ะสิใส่พริกบ่หลายปานใดเนาะ ย่านเผ็ดกินบ่ได้จ้ะ เพราะว่ารอบนั้นเคย ตำเข้าไปใส่พริกแห้งนำเนาะ ใส่พริกแห้งนำจักหน่อยจ้ะ ก็สิใส่กระเทียมเนาะกระเทียมของเรา ใส่บ่หลายดอกกระเทียมก็สักสอง ฝักก็พอ ใส่ว่าสาก มื้อนี้สิตำผาทุกคนกินเนาะ บัดนี้ก็สิลงมือเลยเด้อทุกคนนี่อันนี้ก็ใส่น้ำตาลเนาะ ใส่น้ำตาลแล้วแต่แต่ละคนมักมักหวานก็ใส่หวานอันนี้ก็สุ ผงนัวเฮาจ้ะ มักหลายใส่หลายมักน้อยใส่น้อยจ้ะ อืม ใส่วะ บัดนี้ก็สิใส่ปลาร้าเนาะทุกคนเนาะ อือหือ สีสันแค่ แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้ว ใส่มะเขือเทศลงไปจ้ะ มากินนำกันเด้อเด้อทุกคน ตำบ่หลายเด้อจ้ะอันนี้จะเป็นมะกอกเนาะใส่มะกอกนำจ้ะ ให้มันหอมให้มันแบบ ปี๊ดปาด ใส่ไปสองลูก ตำแบบบ้านเฮาตำแบบแซ่บๆเลย อันนี้เป็นมะนาวเนาะ แล้วก็มีมะเขือนำเด้อจ้ะใส่มะเขือลงไป มะเขือก็สิใส่จักลูกนึง พอหน่วยนึงนะ ใส่แค่มะเขือพอแล้วก็ใส่ถั่วนำเด้อจ้ะอันนี้ใส่ถั่วนำเฮาสิปรุงทีเดียวเลยจ้ะ ลองแบบ ยกยอกเบิ่งก่อนว่าแบบ สีสันเป็นตากินบ่ โคตรนัวเลยวะ อันนี้มะขุงที่เขาสับได้เนาะทุกคน ก็สิใส่เลยเด้อจ้ะ โคตรนัวเลยวะ นัวแห้งแห้งหอมแบบหอมมะกอกแห้งขอซิมเบิ่งจังหน่อย อื้อหือโคตรแซ่บเลย นี่จ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุคนนะจ๊ะ มาจ้ะ มากินนำกันทุกคน นี่ ปลา เอ่อ เป็นปลาอหย่างวะ อันนี้เป็น เป็นปลา ปลามั่นบ่ปลาอหย่าง เออ มากินตำมะหุ่งนำกันจ้ะ ผักแก้มอีหยังอาจสิบ่หลายเด้อทุกคน แต่ว่า ก็อยากให้ โอ้โห มาทุกคน ขออนุญาตกินเลยเนาะ บ่ได้กินโดนโดนแหละแบบตำมะหุ่งแบบบ้านเฮานะ ใส่แบบใส่มะกอกน้ำหั่นนะอืมปลาอันนี้มันหอมเด้หอมหอม อืม มามากินข้าวนำกันทุกคน ตำแบบบ้านเฮาหั่นนะ คิดฮอดคิดฮอดแบบตำแล้วใส่มะกอกน้ำหั่นนะ มันหอมหอม อืมน้ำมะเขือ อือหือตำแบบว่าใส่มะกอกน้ำแซ่บดอกไฟมันหมดปะวะเมื่อกี้ดอกไฟบอสว่างมั้ยเออสว่างอะอืม โคตรหอมเลย ตำมะฮุงใส่มะกอก หอมแล้วก็แบบออกหวานหวานหวานมะกอกเนาะมันหวาน ตำบ่ได้ใส่มะกอกโดนโดนแหละเพิ่งมาตำครั้งแรกเลยนี่ ที่มาอยู่พี่ อืม อืม มีก้างวะ กินบอสุภาพก็ขอโทษขออภัยน้ำหลายๆนะทุกคน สิกินเผื่อทุกคนเด้อค่ะ ผู้ใดที่คิดอยากตำบักหุ่งนะ สิกินเผื่อทุกคนค่ะ อืม อือหือ อือหือ ปากคือแบบมันแห้ง กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆทุกคนเลย โคตรแซ่บเลย ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อทุกคน บ๊ายบาย ไปแล้ว